ต้นขนุน ถ้ารดน้ำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เขาจะแตกยอดออกมาใหม่ เรื่อยๆ พร้อมกับขยายกิ่งออกไป มาดูขนุนต้นนี้นะครับ มีการแตกยอดอ่อนออกมาครับ นี่ครับ นี่คือยอดอ่อนที่แตกออกมาใหม่ ด้านบนครับมาดูตรงนี้ครับ นี่ก็คือกำลังจะแตกยอดออกครับ จะเห็นว่ามี ปลายกิ่งนะครับ ขนาดใหญ่ เพราะว่าเรารดน้ำอย่างสม่ำเสมอ บริเวณนี้ก็จะเป็นยอดใหม่ที่จะออกมานะครับ ที่ปลายนิ้วนี้ครับ ยกตัวอย่างใกล้ๆกันครับ นี่ครับ อย่างเช่นกิ่งนี้ครับ นี่ครับ นี่คือ ปลายยอดครับ ตรงนี้ก็คือยอดอ่อนที่แตกออกมาครับ อันนี้ก็คือปลายยอดอีกยอดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราก็จะได้ กิ่งออกมาหลายกิ่ง แล้วก็มีการแตกยอดอ่อนออกมาใหม่ครับ ก็จะเจริญเติบโตได้